Bonjour, bienvenue นะคะ วันนี้คุณครูมากับ Loki and Thor. This one is Loki, this one is Thor นะคะอ่า and วันนี้เราจะมาพูดกันกับเรื่องของอคำพูดเวลาเด็กๆเขาเรียกกับผู้ใหญ่กันนะคะในภาษาฝรั่งเศสเขาเรียกกันยังไงนะคะ เด็กๆเขาเรียกผู้ใหญ่ในภาษาฝรั่งเศสยังไงบ้าง เริ่มจาก maman maman ก็คือแม่ maman นะคะ papa papa ก็คือพ่อนั่นเอง papy ก็คือปู่หรือตานะคะ mamie ก็คือย่าหรือยาย ส่วน tata หรือ tati นะคะ อันนี้ก็คือน้าหรืออาผู้หญิง tonton tonton ก็คือคุณลุง และก็ bébé ก็แปลว่าเด็กทารกนะคะ ส่วน une nounou มาจากคำว่า une nourrice ที่แปลว่าพี่เลี้ยง เราไม่เรียกว่า nourrice แต่ว่าเราจะเรียกว่า une nounou นะคะ ส่วน teddy bear นะคะ teddy bear เนี่ยเราเรียกกันว่า un nours นะคะ แต่เด็กๆเขาก็จะเรียกว่า un nounours นะคะ nounours นะคะอ่ะคราวนี้หมาเน่านะหมาเน่าผ้าเน่าใช่ไหมตุ๊กตาเน่าเขาจะเรียกว่าอะไร un doudou un doudou นั่นเองค่ะ un doudou นะคะ Do you have un doudou in your room นะอ่ะต่อไปนะคะเขาเรียกว่า safety zone แหละเอาจริงนะของเด็กๆเขานะคะ ส่วนการนอนกลางวันในภาษาฝรั่งเศสก็เรียกว่า le dodo อันนี้สำหรับเด็กนะคะ เด็กๆเขาจะพูดอย่างนี้ le dodo le dodo faire le dodo นะคะ ต่อไปนะคะคราวนี้ไปฉี่ไปฉี่เรียกว่า faire pipi เราก็จะเรียกว่า pipi นะคะนะต่อไป le อ่า faire caca นะคะ faire caca ก็คือไปอึนะคะไปอึนะในภาษาฝรั่งเศสนะคะ faire caca นะคะไปอึนะ แล้วก็หรือ caca ธรรมดาก็ได้ c'est caca boudin c'est caca boudin หรือ c'est caca อ่าแปลว่าปกปรกสกปรกมากเลย อย่าไปจับมันนะอะไรอย่างนี้ un brûle นะคะ แปลว่าผายลม un bobo นะคะ อันนี้ก็คืออุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ ส่วน bibi ก็ขวดนมแล้วก็ lolo ก็คือนมนั่นเองนะคะ ในภาษาฝรั่งเศสนะคะ โอเคนะคะ อันนี้ก็จะพูดถึงภาษาแบบง่ายๆที่เด็กๆเขาใช้กันนะคะ น่ารักน่ารักไปเนาะเออเนี่ยเห็นไหมธอร์เขาก็จะมาแบบจุกจิกจุกจิกอยู่อย่างนี้ ส่วนโลกิก็ตามนิสัยของเขานะคะโลกิ Can you say something that Loki Thor นะคะคุณครูมีสัตว์เลี้ยงหลายอย่างมากเลยนะคะ ที่บ้านจริงๆแล้วเหมือนสวนสัตว์เลยค่ะ เราก็ว่าจะเปิดเป็นสวนสัตว์อยู่เหมือนกันนะคะ <laughs> นะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากทุกๆคนที่มารับฟังครูวันนี้นะคะ โอครัวนะคะ สวัสดีค่ะ